เรือลำนี้เนี่ยจะเป็นเรือที่พาพี่เอลไปชมหิ่งห้อยค่ะ ไปกันเลย โอ้โห น้องๆคะ ดูนั่นสิ หิ่งห้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมากๆเลย บินวนพี่เอลเต็มไปหมดเลยล่ะ น้องๆดูสิคะ ตอนนี้เนี่ยมีหิ่งห้อยอยู่ทั้งหมด 32 ตัวค่ะ เยอะจัง อ้าว อยู่ดีๆ หิ่งห้อยก็เพิ่มมาเป็น 38 ตัวแล้วล่ะค่ะน้องๆ เอะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย แปลว่าเจ้าหิ่งห้อยเขาเพิ่มมากี่ตัวนะ ถ้าอย่างนั้นน้องๆมาช่วยพี่เอลหาจำนวนที่เราไม่ทราบค่ากันดีกว่า การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า จากเมื่อกี้เนี่ย ตอนแรกเรามีหิ่งห้อย 32 ตัว และอยู่ดีๆก็เพิ่มมากี่ตัวไม่รู้ จนมีทั้งหมด 38 ตัว ดังนั้นเนี่ยแปลว่าเราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 32 บวกด้วยช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 38 เอ ตัวไม่ทราบค่าคือช่องสี่เหลี่ยม เราไปหากันดีกว่า ถ้าเป็นวิธีนี้เนี่ย 32 กับ 38 เนี่ยห่างกันไม่มาก งั้นใช้วิธีนับต่อละกันค่ะ ง่ายนิดเดียว จาก 32 นับต่อนะ เป็น 33 34 35 36 37 38 โอ้โห พี่เอลนับได้ 6 ครั้งค่ะ ดังนั้นเนี่ย 32 บวก 6 จึงมีค่าเท่ากับ 38 นั่นก็แปลว่าเจ้าหิ่งห้อยเพิ่มมา 6 ตัวนั่นเอง โอ้โห น้องๆดูสิคะ ก้นของหิ่งห้อยเนี่ยเรืองแสงกันหมดแล้ว ธรรมชาติเนี่ยสวยงามมากๆเลย น้องๆรู้ไหมคะว่าพวกเราเนี่ยก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะ เพราะเขาเป็นสิ่งที่สวยงาม เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป ว่าแต่วันนี้เนี่ยเริ่มจะมืดขึ้นแล้ว เพียวขอตัวกลับก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ชอบใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพียวได้ที่เพจ DeeDeal Class DeeDeal Class เรียนออนไลน์สไตล์การ์ตูน แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย